จากการเริ่มต้นเป็นผู้ผลิตจักรยานเพื่อส่งออกภายใต้เครื่องหมายการค้าของลูกค้าในนามบริษัทบางกอกไซเคิลอินดัสเทรียลจำกัด ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บนเส้นทางแห่งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันยาวนานในแวดวงอุตสาหกรรมการผลิตจักรยานทำให้บางกอกไซเคิลอินดัสเทรียลคือบริษัทหนึ่งเดียวที่มีความเชี่ยวชาญและสามารถผลิตและนำเสนอจักรยานได้ครบทุกประเภท การเติบโตที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่องประกอบกับการพัฒนาด้านบุคลากรพร้อมการกล้าที่จะพัฒนาอย่างแตกต่าง ด้วยการเป็นผู้นำในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั้งยุโรปและเอเชีย ทำให้ศักยภาพของบางกอกไซเคิลอินดัสเทรียลได้รับการยอมรับทั้งในเรื่องการผลิตที่ได้มาตรฐานจากนานาอารยประเทศ จากก้าวที่แข็งแรงสู่วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บริษัทบางกอกไซเคิลอินดัสเทรียลจำกัดได้ขยายธุรกิจด้วยการจัดตั้งบริษัท แอล เอ Bicycle ประเทศไทยจำกัดขึ้นเพื่อผลิตและจำหน่ายสินค้าจักรยานภายใต้แบรนด์ แอล เอ Bicycle ด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง สามร้อย ล้านบาท และนี่คือจุดกำเนิดของวงล้อแห่งพลังความสามารถของจักรยานแบรนด์ไทยที่พร้อมหมุนไปข้างหน้าอย่างก้าวไกลกับมุมมองอันชาญฉลาดอย่าง Power of Wheel นอกจากความชำนาญและประสิทธิภาพที่เต็มเปี่ยมของบุคลากรที่มีมาตั้งแต่ครั้งผลิตจักรยานภายใต้แบรนด์ลูกค้าแล้วการเพิ่มทีมวิศวกรที่มีความชำนาญเฉพาะทางเรื่องการออกแบบจักรยาน การเสริมผู้เชี่ยวชาญเรื่องชิ้นส่วนวัสดุ รวมทั้งให้ความสำคัญกับทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ Research and Development ทำให้การพัฒนารูปแบบของจักรยาน แอล เอ เติบโตก้าวกระโดดอย่างไม่หยุดยั้ง ตราบเท่าที่โลกแห่งอนาคตไม่เคยหยุดหมุน แอล เอ Bicycle ยังได้นำเข้าเทคโนโลยีและเครื่องจักรมาตรฐานระดับโลกมาใช้ในขั้นตอนการผลิตเพื่อให้ทุกขั้นตอนในการผลิตจักรยานภายใต้แบรนด์ แอล เอ Bicycle นั้นมีประสิทธิภาพสูงตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่างครบครันรับรองมาตรฐานระดับประเทศและระดับโลกด้วยเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรที่ครอบคลุมทั้งในยุโรปและเอเชียมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ฉบับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัท แอล เอ Bicycle มีกำลังการผลิตมากกว่า หนึ่ง ล้านคันต่อปี จากการพัฒนา ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลง จนทำให้ แอล เอ Bicycle ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ Prime Minister Export Award สอง ปีซ้อน ในประเภทผู้ส่งออกสินค้าไทยที่ใช้ตราสินค้าของตนเอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และในประเภทผู้ส่งออกดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นรางวัลที่แสดงถึงความรับผิดชอบในการดูแลลูกค้า และเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองการใช้งานของกลุ่มเป้าหมายในทุกประเภทได้จริง ทั้งในประเภท High Performance ประเภท High Technology และประเภท Lifestyle ประเภท High Performance จักรยานแบรนด์ใหม่ Infinite Bicycle ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยี Aeroflex และการนำวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้ในการผลิต ทำให้ Infinite เป็นจักรยานสายพันธุ์ใหม่ที่มีน้ำหนักเบา ออกตัวนุ่มนวล คล่องตัวทุกการขี่ ทรงตัวได้ดีทุกสภาพเส้นทาง มีอัตราเร่งที่ดี มุมเลี้ยวทำได้แคบ ทำให้เพิ่มความปลอดภัยในทุกพื้นที่ ตอบสนองการขับขี่ทั้งในระยะใกล้และในระยะไกล พลังแห่งความมุ่งมั่นจากจักรยาน Infinite ส่งผลทำให้ Power of Wheel วงล้อแห่ง แอล เอ Bicycle มีศักยภาพแห่งการหมุน เดินหน้าอย่างครบวงจร
ตัวรถของ Infinite ช่วย เวลาขึ้นเขา เบาครับ ลื่นดีครับ มันขึ้นเขาสะใจดีครับ
ผมเอ่อได้ลอง Infinite Mountain Bike อันดับแรกนะฮะเอาเอารูปรูปรูปลักษณ์ก่อนฮะสีสันสวยงามเตะตาแล้วก็เอ่อน่าใช้นะเห็นเห็นในเว็บแรก แล้วส่วนการปั่นเป็นรถที่คล่องตัวและออกตัวดี เพราะว่ามุมองศาของโช้คเนี่ยค่อนข้างชันชันพอพอสมควรนะฮะ
ได้ลองรถ Infinite ประเภท Cross Country ครับ ก็ความรู้สึกก็ขี่ไหลลื่นดีครับ ในทางเรียบ ขึ้นเนินก็โอเคครับ เข้า ส่วน single track ก็ให้ตัวดีครับ ครับรถพุ่งนี่รู้สึกว่าเบาเบากว่ารถคันเดิมที่เคยใช้อยู่ครับ
วันนี้ได้ลองรถ Infinite เสือหมอบนะครับ ก็ โอเคครับ ขี่แล้วพุ่งดีไหลลื่น พุ่งเวลาเจอทาง หินเจอทางอะไรขรุขระรู้สึก soft ดี เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำคล่องแคล่ว ล้อมีแรงเหวี่ยงได้ดี ไม่ต้องเติมมาก ต้องเป็นคาร์บอน คาร์บอนที่เคยใช้รู้สึกจะ กระด้างบางคันนี่ขี่รู้สึกจะกระด้างหน่อยเวลาเจอทางไม่ค่อยดีขรุขระขรุขระหน่อยจะกระด้างรู้สึกได้เหมือนมันไม่ค่อย soft เรา แต่ตัวนี้ขนาดเสือหมอบนี่ยัง รู้สึกนุ่ม ไม่ค่อยสะเทือนมือเท่าไหร่ขี่แล้วโอเค
เสือภูเขาของ Infinite ก็ ประการแรกรู้สึกว่าเบา พอได้ขี่แล้วก็รู้สึกว่า จากความเบาทำให้ขึ้นเขานี่ดี ให้ความรู้สึก ว่าขี่ง่ายบังคับง่ายนะครับ คล่องตัว ก็ประทับใจนะครับ ประทับใจในรถ Infinite มากครับ
ประเภท High Technology จักรยานและสกูตเตอร์ไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ แอล เอ E-Ride ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ หัวใจสีเขียว ด้วยแนวคิดการใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทน เพื่อลดมลภาวะ โดยระบบปฏิบัติการ Quad อี วี ทำให้ แอล เอ E-Ride คือนวัตกรรมระดับสูงที่ได้รับความสนใจ และได้รับความเชื่อมั่นจากตลาดเวทีระดับโลกอย่างท่วมท้น พูดได้เลยว่า แอล เอ E-Ride คือจักรยานอัจฉริยะแห่งโลกอนาคต ประเภท Lifestyle แอล เอ Bicycle มีจักรยานหลายประเภทหลากสไตล์ ที่คิดค้นและพัฒนาเพื่อให้ครอบคลุมทุกรูปแบบการใช้ชีวิต ตอบสนองกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นจักรยานสำหรับเด็ก Kids Bike จักรยานสำหรับขี่ในเมือง City Bike จักรยานเสือภูเขา เอ็ม ที บี Bike รวมถึงจักรยานสไตล์อื่นๆ เช่น บี เอ็ม เอ็กซ์ Fixed Gear Urban Retro Style นอกจากบริษัท แอล เอ Bicycle ประเทศไทยจำกัด จะเป็นผู้ผลิตจักรยานที่ได้มาตรฐานถูกใจผู้ใช้ จนมียอดขายสูงสุดในประเทศแล้ว แอล เอ Bicycle ยังได้รับความไว้วางใจจากพันธมิตรทางการค้านานาอารยประเทศ ให้เป็นผู้แทนจำหน่ายอุปกรณ์เสริมต่างๆของจักรยานมากมาย อาทิ เอส อาร์ Suntour Kenda Promax ดับเบิลยู ที บี Crux Exostar Prologo Sigma Props เค เอ็ม ซี Jack Y Ibera Pro Palm ด็อกเตอร์ Air รวมไปถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายซูเปอร์ไบค์ระดับโลกอย่าง Avenues Look และ Wilier นอกจากนี้ แอล เอ ยังมีการให้บริการแบบครบวงจรผ่าน แอล เอ Sales and Service Shop ซึ่งเปิดให้บริการทั่วประเทศด้วยความหลากหลายของสินค้าและอุปกรณ์เสริม การออกแบบที่ทันสมัย และการให้บริการอย่างมืออาชีพ ทำให้การเติบโตของส่วนแบ่งทางการตลาดของ แอล เอ Bicycle ทั้งในและต่างประเทศมีการเติบโตที่สูงอย่างต่อเนื่อง การวางแผนทางการตลาดในเชิงรุกที่ผ่านมาของ แอล เอ Bicycle นั้นประสบผลสำเร็จอย่างสูง ทำให้ไม่เพียงแต่ได้รับการตอบรับที่ดีภายในประเทศเท่านั้น แอล เอ Bicycle ยังได้ขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปยังประเทศต่างๆ ครอบคลุมทั่วโลก อาทิ อินเดีย เวียดนาม สหราชอาณาจักร อิตาลี กรีซ ฟินแลนด์ และแคนาดา นอกจากนี้ยังมีการวางแผนเพื่อเปิดตลาดใหม่ไปยังประเทศอื่นๆ เพื่อขยายแบรนด์จักรยานไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น วันนี้บริษัท แอล เอ Bicycle ประเทศไทยจำกัด ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาศักยภาพของจักรยาน แอล เอ ให้เป็นแบรนด์คนไทยที่เป็นหนึ่งและนำหน้าทุกเส้นทางอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมเสริมพลังการขับเคลื่อนใหม่ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้จักรยาน แอล เอ คือตัวแทนของทุกคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งการปั่น พร้อมสร้างสรรค์จักรยานแบรนด์นี้ไปสู่ก้าวที่มากกว่าด้วยกันกับเรา แอล เอ Bicycle Joy of Performance.